อภิเดชผลทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 พร้อมด้วยพันเอกสมัยขำพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิรประวัติมณฑลทหารบกที่ 31 ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทหารกองประจำการที่เข้ารับการฝึกการเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ด้านการแพทย์สนามภายใต้หลักสูตรการฝึกเฉพาะหน้าที่เหล่าแพทย์ 8 สัปดาห์ โดยเป็นการฝึกให้กับทหารกองประจำการในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติ ณ สระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยดำเนินการฝึกตามหลักสูตรและมาตรฐานที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญสูงสุดด้านความปลอดภัยของทหารกองประจำการ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ การฝึกช่วยเหลือทางน้ำในครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการกู้ภัยอย่างปลอดภัย โดยเริ่มจากหลักการพื้นฐาน ตะโกน โยน ยื่น ซึ่งเป็นแนวคิดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยไม่จำเป็นต้องลงน้ำเอง เพื่อลดความเสี่ยงต่อผู้ช่วยเหลือ และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ประสบภัย โดยมีทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ คอยเฝ้าระวังด้านความปลอดภัยตลอดการฝึก พร้อมให้การรักษาพยาบาลและช่วยชีวิตได้อย่างทันท่วงที